เกิดเหตุฆาตกรรมสุดสะเทือนขวัญหญิงสาวผู้เป็นนายหน้าค้าบ้านชื่อดังทำให้ทอมนิโคลนายตำรวจสืบสวนคดีฆาตกรรมสุดเก๋าเข้ามาไขคดีที่มีความซับซ้อนนี้แต่ยิ่งสืบไปก็ยิ่งรู้ว่าการเสียชีวิตของเธอนั้นมันมีเบื้องหลังเบื้องลึกมากกว่าที่เห็นและมันยังทำลายชีวิตของเขาความรักและมิตรภาพร่วมอาชีพของเขาอีกด้วย เรื่องราวของ Riptile ลอกคราบฆาตกรที่ฉายในปี สองพันยี่สิบสาม จาก Netflix Original นั้นจะเป็นอย่างไร เชิญติดตามรับชมรับฟังจากรีวิวนี้ได้เลยครับ ลอกคราบฆาตกรเล่าเรื่องราวของคู่รักนายหน้าค้าบ้านผู้ที่มีชื่อเสียงและกำลังรุ่งแต่ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนั้นกลับไม่ได้รุ่งตามอาชีพมีความระหองระแหงแม้แต่ในวันสำคัญของวิลกราดีที่ขึ้นกล่าวคำสุนทรพจน์ซัมเมอร์เอลสวิกแฟนสาวก็ไม่ได้ไปร่วมงานด้วย แต่ถึงยังไงก็ตามบ้านที่ทั้งสองคนนั้นทำการตกแต่งใหม่กำลังจะขายออกแต่กลับเกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นซึ่งในเช้าวันนั้นเองซัมเมอร์ขนข้าวของออกจากบ้านจนเหลือแต่เพียงบ้านเปล่าเตรียมตัวที่จะขาย เธอได้กวาดบ้านทำความสะอาดครั้งสุดท้ายที่กระถางต้นไม้ภายในบ้านของเธอกลับพบคราบของงูที่ลอกคราบเอาไว้แล้ว ซึ่งในวันเดียวกันนั้นเองวิลได้กลับเข้ามาในบ้านแต่ก็พบร่างของซัมเมอร์นอนเสียชีวิตอยู่ในบ้านด้วยบาดแผลจากการถูกแทงด้วยมีดไปทั่วร่างกาย จึงทำให้ทอมนิโคนายตำรวจสืบสวนคดีฆาตกรรมสุดเก๋าที่อยู่ในช่วงปลายของชีวิตการทำงานในอาชีพตำรวจได้เข้ามาทำคดี และก็แน่นอนว่าคนที่น่าสงสัยมากที่สุดก็คงไม่พ้นกับวิลกราดีซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของเธอที่เพิ่งคบหากันได้ไม่นานและปีเตอร์อดีตสามีที่เพิ่งหย่าร้างกันไปกับซัมเมอร์เอลสวิก หลังจากการชันสูตรศพแล้วก็พบว่าซัมเมอร์ถูกฆาตกรรมด้วยมีดมีรอยถูกแทงมากกว่าสามสิบแผลซึ่งแผลสุดท้ายนั้นมีดก็ได้ถูกปักคากระดูกเอาไว้อยู่อย่างนั้น และก็พบหลักฐานที่เป็นน้ำอสุจิในช่องคลอดของเธอด้วยซึ่งเมื่อทำการตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วมันก็มาจากปีเตอร์แฟนเก่าของเธอนั่นเอง ทอมก็ได้นำกำลังบุกบ้านของปีเตอร์ซึ่งปีเตอร์ทำทีว่าจะขอเข้าห้องน้ำแต่ในระหว่างนั้นเขาก็ได้ชิงปืนตำรวจสายสืบคู่หูของทอมและก็ยิงสวนกลับมาทอมจึงยิงสวนกลับไปบ้างซึ่งก็เข้าด้านหลังอย่างจังทำให้เสียชีวิตหลังจากนั้น แต่สืบไปสืบมาก็พบว่าปีเตอร์นั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมซัมเมอร์และการที่มีสารคัดหลั่งของเขาอยู่ในร่างของซัมเมอร์นั่นก็หมายความว่าทั้งสองคนนั้นแอบไปคบหากัน แต่การที่ปีเตอร์ได้ยิงตำรวจนั้นก็พบว่ามีการพบยาเสพติดในบ้านของเขาซึ่งนั่นมันก็คือสาเหตุที่ทำให้เขาตัดสินใจยิงตำรวจนั่นเอง แต่ยังมีอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจมากที่สุดก็คือเอลี่ฟิลิปชายที่มีท่าทางน่าสงสัยชอบมาป้วนเปี้ยนแถวบ้านของซัมเมอร์ซึ่งสืบไปก็พบว่าฟิลิปนั้นแค้นสองคู่รักคู่นี้เป็นอย่างมากเพราะว่าพ่อของเขานั้นถูกหลอกให้ขายที่ดินในราคาถูกจนเป็นสาเหตุให้ตรอมใจจบชีวิตของตัวเองไป แต่ความยุ่งเหยิงนั้นยังไม่หมดเพียงแค่นั้นเพราะว่าฟิลิปนี้คือบุคคลสำคัญที่จะนำเบาะแสทั้งหมดมาให้กับทอมนิโคได้รับรู้ว่าเบื้องหลังเบื้องลึกของการฆาตกรรมมันเกิดเพราะอะไรกันแน่ และที่สำคัญมันได้เกี่ยวข้องกับแวดวงคนมีสีระดับบิ๊กซึ่งมีการร่วมมือและวางแผนทุกอย่างเอาไว้เป็นขั้นเป็นตอนท้ายที่สุดแล้วคนที่เป็นฆาตกรนั้นจะเป็นคนใกล้ตัวผู้เสียชีวิตและมีความผูกพันกับตำรวจผู้มีอิทธิพลของท้องถิ่นในการบีบบังคับให้ซื้อขายที่ดินในราคาที่มันถูกกว่าราคาตลาด ซึ่งความสัมพันธ์และการเฉลยเรื่องทั้งหมดนี้มันจะเกี่ยวข้องกับตัวละครตัวไหนบ้างก็ขอให้ทุกท่านนั้นไปติดตามชม Riptile ลอกคราบฆาตกรและไปหาคำตอบนี้เอาเองแล้วกันนะครับเพราะถ้าเราเฉลยตัวละครเหล่านี้ไปซะทั้งหมดแล้วนะฮะจะทำให้หนังแนวฆาตกรรมสืบสวนสอบสวนเรื่องนี้มันหายความสนุกไปเลยทันทีครับ Riptile ลอกคราบฆาตกรก็เป็นภาพยนตร์แนวสืบสวนสอบสวนเหตุการณ์ฆาตกรรมที่ค่อนข้างมีความสลับซับซ้อนแต่ก็เล่าเรื่องแบบเรียบง่ายไม่ได้ทำให้คนดูนั้นสับสนอะไรมากมายนัก และในจังหวะที่เขาต้องการจะเฉลยว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุเขาก็ทำให้เรานั้นเห็นภาพแบบดื้อๆเลยนะครับจนเรารู้สึกว่าบทจะยากมันก็ยากเกินไปแต่พอมาถึงบทที่มันจะง่ายหรือบทเฉลยนั้นมันก็ง่ายเกินไปซะอีกนะฮะ ดังนั้นการดูและการลุ้นสืบหาตัวฆาตกรจึงไม่ใช่ปัญหาหลักของหนังเรื่องนี้เลยนะครับ ในช่วงแรกทิศทางของหนังก็เป็นไปในแนวทางสืบหาตัวฆาตกรนะครับแต่พอไปถึงกลางเรื่องนะฮะเป็นต้นไปเนี่ยทิศทางมันก็เปลี่ยนไปทางการแสดงให้เห็นถึงความโสมมในแวดวงของตำรวจเป็นทั้งการรับสินบนการหาผลประโยชน์ให้พวกพ้องและการทรยศอาชีพของตัวเองกับเพื่อนร่วมงานที่ทำงานด้วยกันมามากกว่าสามสิบปีซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะฮะมันจะโยงไปถึงหญิงสาวที่น่าสงสารที่ถูกฆาตกรรมในบ้านนั่นเองครับ ดังนั้นทิศทางของหนังทั้งหมดนะฮะจึงกลายเป็นว่าต้องการจะแสดงให้เห็นถึงความเป็นโจรในคราบตำรวจมันบังตาจนทำให้ตำรวจทำเรื่องเลวร้ายได้มากมายซึ่งในส่วนตัวมองว่าการทำให้หนังมีทิศทางที่เป็นแบบนี้นะฮะมันทำให้ดูแล้วมันไม่เป็นเอกภาพมากนักนะฮะทั้งๆที่เราเนี่ยอยากดูหนังแนวฆาตกรรมสืบสวนสอบสวนแบบเต็มที่แต่กลับกลายเป็นว่าต้องมาดูหนังแนวลากไส้ตำรวจไปซะอย่างนั้นนะครับ ในแง่ของความเป็นหนังสืบสวนสอบสวนนั้นก็แน่นอนว่ามันก็เป็นไปตามแบบสูตรของหนังแนวนี้ที่มันจะเป็นฮะที่มันวนไปหาผู้ต้องสงสัยที่ดูเหมือนว่าจะใช่ในช่วงแรกหน้าที่จะเป็นตัวของฆาตกรแต่มันก็ไม่ใช่นั่นแหละครับ แล้วพอมาเฉลยไอตัวฆาตกรเนี่ยมันก็เหมือนกับเส้นผมบางภูเขาซึ่งมันใกล้ตัวมากๆนะฮะก็แค่นั้น และอีกหนึ่งสูตรสำเร็จของหนังแนวฆาตกรรมเนี่ยนะฮะตำรวจเนี่ยสืบไปสืบมามันก็กลับสร้างปัญหาให้กับตัวของตำรวจเองนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านความสัมพันธ์กับคนรักนะฮะปัญหาเพื่อนร่วมงานและก็ปมปัญหาบางอย่างที่มันอยู่ภายในใจครับ ซึ่งทั้งหมดนะครับมันก็เข้าแบบหนังแนวสืบสวนสอบสวนเป๊ะเลยนะครับในประเด็นเนี้ยก็ไม่ได้สร้างความประหลาดใจอะไรให้กับคนดูมากมายนักนะครับ ส่วนการใส่บริบทที่เป็นรายละเอียดยิบย่อยของการใช้ชีวิตของผู้คนในภาพยนตร์เนี่ยนะฮะมันก็มีมากมายหลายเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ของตำรวจด้วยกันเองครับความสัมพันธ์ของตำรวจนักสืบกับแฟนสาวความสัมพันธ์ของเหยื่อและธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะฮะและอีกหลายๆอย่างนะครับแม้กระทั่งการจัดงานวันเกิดการจัดงานเลี้ยงเต้นรำนะฮะหรือการไปพบปะสังสรรค์ยังไนท์คลับหรือคลับเต้นรำอะไรเหล่านี้การใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเข้าไปเหล่านี้นะครับมันทำให้ส่วนตัวผมรู้สึกว่าภาพยนตร์เนี่ยมันมีชีวิตชีวามากขึ้นครับมันไม่แห้งจนเกินไปมันทำให้เห็นอารมณ์ของความเป็นมนุษย์นะครับที่ยังมีความรักโลภโกรธหลงความหึงหวงกันอยู่ครับมันทำให้บรรยากาศโดยรวมของหนังเรื่องนี้มันเหมือนกับการที่เรานั้นได้อ่านนิยายฆาตกรรมแนวสืบสวนสอบสวนของฮาลานโคเบนหรือไมเคิลคอนเนลลี่นั่นแหละนะครับ แต่ความดีงามทั้งหมดนั้นก็ต้องยกให้กับฝีมือในด้านการแสดงที่สามารถร้อยรัดหนังเอาไว้ได้อย่างดีเยี่ยมและตราตรึงโดยเฉพาะเบนิซิโอ เดลเดโรที่รับบทเป็นทอมนิโคนายตำรวจสืบสวนสอบสวนนะฮะที่สามารถลงลึกเข้าถึงอารมณ์ของตัวละครในมิติของความเป็นมนุษย์ได้ดีอย่างมากนะครับเขาเนี่ยเหมาะสมกับตำรวจสูงวัยที่มีปมบางอย่างในใจเนี่ยมากๆซึ่งถ้าหากใครติดใจกับผลงานที่เขาเล่นเป็นตำรวจปราบปรามยาเสพติดสุดระห่ำจากซิคาริโอมาแล้วนะฮะสำหรับบทตำรวจในเรื่องนี้ก็น่าจะเพิ่มความประทับใจให้กับผู้ชมไปได้มากขึ้นอีกหลายเท่าตัวนะครับ นอกจากนี้นะฮะจัสติน ทิมเบอร์เลกที่รับบทเป็นวิลกราดี้เนี่ยชายหนุ่มที่สูญเสียแฟนจากเหตุการณ์ฆาตกรรมเขาก็สามารถแสดงออกมาได้อย่างดีและมีความลึกทางอารมณ์อยู่สูงมากครับ ส่วนอลิเซีย ซิลเวอร์สโตนนะฮะสิ่งที่เราสัมผัสได้ก็คือเธอเนี่ยคือสาว สองพัน ปีอย่างแท้จริงวัยสาววัยสวยในอดีตเป็นยังไงนะฮะในปัจจุบันก็เป็นอย่างนั้นแหละนะครับ กล่าวโดยสรุปแล้วกันนะครับ Riptile ลอกคราบฆาตกรก็เป็นภาพยนตร์แนวสืบสวนสอบสวนฆาตกรรมนะฮะแต่ภาพรวมทั้งหมดนะฮะกลับกลายเป็นการนำเสนอการคอร์รัปชันในแวดวงตำรวจกับผู้มีอิทธิพลท้องถิ่นนะครับ หนังจึงทำให้เรานั้นได้เห็นมิติในเชิงสัญลักษณ์ว่าคราบของงูที่นางเอกเจอครั้งแรกเนี่ยมันเปรียบได้กับคนใกล้ตัวของเธอที่รู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดีแต่แท้จริงแล้วก็คือฆาตกรที่จิตใจโหดเหี้ยมครับ หรือคนที่ทำอาชีพตำรวจถ้าลอกคราบตำรวจไปแล้วนะฮะคนนั้นก็อาจจะเป็นโจรซะเองเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครนะฮะคาดหวังที่ต้องการจะดูภาพยนตร์แนวสืบสวนสอบสวนแบบเข้มข้นก็อาจจะผิดหวังจากหนังเรื่องนี้ก็เป็นได้นะครับดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ Riptile ลอกคราบฆาตกรเอาไว้ที่ หกจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับก่อนจะจากกันไปเนี่ยก็ขอให้ทุกท่านช่วยกันกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะครับ และถ้าใครนะฮะต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรงนะครับก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณแล้วก็เลือกจำนวนเงินตามความเหมาะสมของแต่ละท่านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ